นะครับผมมีคําถามหนึ่งเป็นเรื่องราวคดีที่อยู่ในความทรงจําผมที่ตั้งใจที่อยากมานั่งคุยกับนายไม่ทราบว่าเคสนี้นายจะเคยผ่านมือไหมแต่ไม่รู้ว่าทศวรรษนั้นนายเป็นผู้การการเจนบุรีหรือเปล่าแต่มันเป็นคดีที่ยังไม่ออกนะนายคดีนี้ยังไม่ออกนะยังไม่ได้ตัวนายจําคดีเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณไม่ถึงสิบปีนี่นครับ<ด>ที่นะว่าผมถืนคนแก่ โอ้โหไอจอนนี่มึงถามนี่เป๊ะเลยนี่คดีนี้เป๊ะเลยนี่คดีนี้เป็นคดีที่แบบว่านักสืบมือปราบหลายหลายคนที่ได้ลงคดีมันยังยังอยู่ในใจกันหมดเลยครับเล่าเอางี้ก่อนนะตอนนั้นเราเป็นรองผู้จัดการตารวจภูธรภาคเจ็ดทุมฝ่ายสืบสวนทุ่มฝ่ายสืบสวนนะนายทันเนาะครับเนาะคดีนี้มีแหละผมตั้งใจจะมาคุยเรื่องนี้เลยครับเนี่ย ที่สมุทรสงครามใช่ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านบ้านคุณป้าคนในสวนในสวนด้วยครับในสวนครับยกใต้ถุนสูงเพราะว่ามันใกล้น้ําเวลาน้ําท่วมน้ําทะเลหนุนเนี่ยมันจะนั่นยกใต้ถุนสูงนะมันนะครับคดีนี้ขออนุญาตก่อนนะครับเป็นคดีที่อยู่ในความทรงจําของมือปราบนักสืบหลายหลายคนรวมทั้งผมผมมีมีโอกาสได้ไปร่วมขี่คายอยู่พักหนึ่งอ่าเดี๋ยวนั่งคุยกับนายต่อนะ ผมไปดูที่เกิดเหตุครับตอนนั้นยังเป็นท่านผู้จัดการพลตำรวจโทพงศ์สันเจียมอ่อนเจียมอ่อนตอนนั้นนายอยู่ศูนย์ศูนย์สืบอภาคเจ็ดไหมผมไม่ผมเป็นรองผู้จัดการแล้วโอ้รองผู้การรองผู้จัดการแล้วขึ้นเป็นรองผู้จัดการนะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต่อยุคพอดีเพราะว่ตอนนั้นนายแมโอนายอะไรยังอยู่ภาคเจ็ดกันมั้งครับใช่ไหมครับแ่ไอบัวนายบัวเป็นผู้การนายบัวผู้การไอบัวเป็นผู้การศูนย์สื่อศูนย์อบัวนะแล้ว เพื่อนรุ่นเขาครับไอแมวนสมชายลักษณะกิตติทรัพ์ดีกิตติรัพเดชไอนี่ก็อยู่ได้ลงมดวอยู่ศูนย์สื่อเป็นรองผู้การใช่เป็นรองผู้การศูนย์สื่อถือว่ายอดฝีมือทั้งสามคนกิษณิรัพเชสมชายลักษณะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับนายแล้วก็นายบัวนะครับไอบัวชื่อจริงอะไรมึงจำมันได้อยู่ในติดปากนิดเดียวเนี่ยครับเราเรียกแต่ชื่อเล่นทั้งคุณนะครับ บัวเป็นผู้การผมเป็นรองผู้จัดการฝ่ายสืบสวนครับมันมีรองผู้จัดการฝ่ายปราบปรามคือท่านพลตารวจโทโสพลพิสุทธิวงค์นายต้อยเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ที่หนูที่เป็นรองผู้ว่ากทมครับก็ไปดูที่เกิดเหตุกัครับดูที่เกิดเหตุปุ๊บก็ผมขึ้นไปที่เกิดเหตุก็รู้รายละเอียดหมดคุณป้าเนี่ย แกอยู่ตัวคนเดียวใช่อายุน่าจะประมาณแปดิบนะใช่แปดสิบแล้วไอ้เฮียนี้โรคจิตใช่มันมาตามคลองน้ําคลองน้ําแล้วไม่ใส่รองเท้าใช่แล้วมันมีไม้ไผ่อันหนึ่งไปพาดตรงหน้าต่างพาดตรงหน้าต่างมันปีนได้เป็นเราปีนนี่ไม่ได้หรอกลื่นปิดลื่นปิดเลยแต่มันปีนขึ้นไปได้ ป้าเขาปิดประตูโรงดานเรียบร้อยแต่เปิดหน้าต่างนอนมันปีนเข้าตรงหน้าต่างแล้วมันมข่มขืนแล้วมันซาดิชข่มขืนเสร็จนะมันเอาขวดขวดน้ําเนี่ยไอขวดน้าไม่ใช่ขวดใหญ่เท่านี้นะเป็นขวดน้ําเล็กๆที่เขาถวายพระพุทธอ่ะมันเอาขวดน้ํายัดอวัยวะเพศเขาเราก็แต่มันร่วมเพศจนสําเร็จนะส่งศพไปตรวจพิสูจน์แล้วปรากฏว่า พบเชื้ออสุจิใช่ไหมฮะแล้วในขวดอะไรเนี่ยเราก็เก็บลายพิมพ์นิ้วมือได้อะไรได้ในที่เกิดเหตุแต่คดีนี้ยังจับไม่ได้เราก็วานเลยควานคนหาปลาแถวนั้นก่อนค้นหาปลาทั้งหมดเลยใครที่แม่นชอบเดินหาปลาเนี่ยคนที่มีบ้านอยู่ชายน้ำฟังนะครับ ท่านชีวิตมีความสุขมากเลยท่านจะตายง่ายๆเลยไม่ว่าจะอยู่ชายแม่น้ําหรือว่าจะอยู่ริมคลองอเพราะคุณไปทารั้วได้ไหมจอนี่ถ้า,าบ้านผมปลูกอยู่ริมคลองใช่ครับไปทารั้วกันก็มีความผิดปิดกั้นลําน้าสาธารณะครับอ่า,า,อาใช่ชาวบ้านเขาก็เดินผ่านบ้านเราไปเขาบอกเขาหากบหาเกียวหาปลาเราป้องกันเขาไม่ได้หรืออยู่ริมแม่น้ํเจ้าพระยาคนล่องเรือมาแพะที่ชายตะลิ่งเราเนี่ยคุณไปห้ามเขาได้ไหม ไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้อันนี้คืออันตรายของคนที่รักวิวธรรมชาติอยู่ริมน้ําผมนี่ไม่เอาอยู่ริมน้ํานี่ไม่เอาแ<ต>ับคดีนี้นะเรากวานมาเลยต้องสงสัยทั้งหมดครตรวจในพิมพ์นี้ผู้แฝงก็ไม่พบประวัติการก่ออาชญากรรมมาก่อน<ช>ไม่รู้ว่าใครสมัยนั้นมันกรมการปกครองทำบัตรประชาชนเคสนี้เห็นว่า นอกจากไอ้จุดที่สูงสงครามมันมีเกิดเดียวโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยพฤติการคล้กันเนี่ยหลังจากนั้นนะวานมาเอาไปตรวจดี a อ็นเเจอไอ้จอนนี่ก็หิวตัวไปไปตรวจดี a ต้องสงสัยมอสายรับจ้างหรือคนที่เคยมาส่งคุณป้าเวลาแกไปซื้อของตลาดเนี่ยแกจะจ้างหมอสายวินรับจ้างเนี่ยมาส่ง หรือคนมาปีนต้นมะพร้าวอายุเจ็ดสิบกว่าก็ตรวจดีเอ็นเอกันหมดเลยเรียกว่าคือโดนเอามาหมดอ่ะตอนยุคนั้นนะครับหมดค่าตรวจดีเอ็นเอไปประมาณสองแสนกว่าบาทยังไม่ได้ตัวเลยเราก็ขยายวงกว้างเวลาสืบสวนคดีอะไรเนี่ยเราก็ขีดวงก่อนขีดวงเหมือนก้นหอยอ่ะวงเล็กก่อนขยาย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 ไปเนี่ยเฮ้ยขยายข้ามจังหวัดแล้ว ขยายข้ามจังหวัดมานครถมสมุทรสาครเพชรบุรีลาดบุรียังไม่เจอยังไม่เจอเอาตัวผู้ต้องสงสัยมาเนี่ยเป็นร้อยเป็นร้อยครับ <c oughs> ก็ผมโดนย้ายโดนย้ายผู้แต่เคสนี้นายบอกเลยครับมันยังอยู่ในแล้วมันก่อเหตุอีกหลายหลายห <ขอ S 2> ลายพอเสร็จค <ๆ S 2> ุณป้าคนนี้นะยังจับไม่ได้นะครับก็มาก่อเหตุอีกครับใช่เขตพื้นที่ใกล้กันที่สมุทรสงครามใช่ครับนะครับ หลังจากที่ตำรวจระดมกันทั้งกองปราบบชก,กชมือปราบมือแปรโโอโอทั่วประเทศเลยระดมกันเรื่องไอ้โรกจติตไอโต้โรคจิตนี่ระดมกัน,ลกนหลังจากนั้นท่านหารพลเนี่ยย้ายมาหารพลย้ายมาเป็นผู้ชัดการผมโดนย้ายแล้วแต่<อ>ยังไม่ได้เดินทางยัง<อ>ช่วยราชการทัมมิ่งยังต่อเนื่องกันนิดนึงนะฮะ ไอหานพลบอกต้องฆ่ามันให้ได้ไอนี่นะมาเนี่ยบอกต้องฆ่ามันให้ได้เอ้ยก็อยากฆ่าแล้วมาเนี่ยอันนี้ยผมไม่ห้ามนะไอเท่ยนี้สมควรคือมันข่มขืนธรรมดานีไม่เป็นไรใช่แต่มันฆ่าด้วยคนแก่ด้วยทั้งนั้นครับแล้วมันมาก่อเหตุที่นครชัยศรีนครชัยศรีมันเดินมาตามมันมาตามน้ําอีกแล้วมนไหลมาตามน้ําอีกมาข่มขืนและฆ่าเขาอีกแล้วคนแก่อยู่ในไร่ในสวนน่ะใช่ครับ โอ้โหตามกันแต่ว่าผมไม่ได้รับผิดชอบแล้วไงไม่ไอ้เงี้ยต้องไปเป็นเจลเลยแล้วมันมันยังเป็นอะไรที่ยังคาเดี๋ยวนี้ะน,นะมันมีข่มขืนที่สุพรรณข่มขืนและฆ่าที่สุพรรณคนคแก่อย่างนี้เหมือนกันโหโหผมยังบอกท่านผู้จัดการเนี่ยไอ้ผู้จัดการโอภาเกตเนี่ยไอโอ้โอมึงไปตรวจ d ีเอด้วยว่าตรงกับไอ้นี่หรือเปล่าได้ตัวไหมครับเคสสุพรรณ แคสตูพันเขาได้ตัวนะได,ได้ตัว,ตวจับตัวผู้ต้องหาได้คนแก่ไหมเนาะผมไม่ได้ตามมันมข่มขืนคนแก่คนแก่ <laughs> ข่มขืนคนแก่อ่า <laughs> ตอนนั้นแล้วลงกันเป็นเรื่องตลกเลยลงในติ๊กตอกลงในการ์ตูนมั่งว่าอ้าวคนแก่นั่งรถไปไหนเลยจะไปนครใช้สีกะไปเจอไอ้โรกจิตนี่มันข่มขืนแต่ไอ้เคสที่พวกเราทํายังไม่ออกไหนยังไม่ออกยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกยังไม่ออกแต่ว่าคดีนี้ยเราถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่ใครก็ยังที่คลายไม่ได้ยังให้มือปราทั้งหลายเนี่ยนะยังที่คลายไม่ได้ยังยังพอมีข่มขืนคนแก่ทั่วประเทศเนี่ยเราจะจอยกันเขยใชยเอามาตัวผมเฝ้าตีน่อยผมก็เฝ้าติดตามผมี่ เป็นคนที่งานเคสไหนที่ยังไม่ออกเนี่ยจะเก็บเป็นข้อมูลไว้เท่าที่ผมรู้เนี่ยประมาณ6คดีแหละใช่ครับคมขืนคนแก่แล้วใช่เนี่ยหคดี6คดีครับใช่ถูกต้องครับนายไอ้จอนนี่ครับถ้าไปตรวจ DNA รู้ว่าเป็นคนร้ายนะอย่าไปจับมันครับเข้าใจป่ะเข้าใจอย่าไปจับชีวิตมันลําบากใช่ช่วยมันไปเถอะมันคุมขืนถ้าจับปุ๊บเนี่ยนะมันก็ติดคุกติด แน่นติดจริงๆยังไม่ออกสิบสี่สิบห้าปียังไม่ออกเดี๋ยวก็ออกมาอีกหมายถึงคดีนี้มันก็ยังไม่นั่นนะครับยังขี้ขายไม่ได้ยังขี้ขายไม่ได้ก็ยังเป็นคดีที่อยู่ในความทรงจําของมือปาหลายคนใครที่ยังไม่เกษียณนะฟังคดีเนี้ยไปทำหน่อยพยานหลักฐานเขาเก็บไว้แล้วตอนนั้นเนี่ยนะเสียหมามือปากหมดเลยเนี่ยโดนหมดครับโดนหมดโดนหมดมือปากคนไหนอ่ะมันมันเหมือนจะ ฟังในรูปแบบพฤติการที่นายเกิดมาเมื่อกี้เขาค้าเหมือนว่าเหมือนจะง่ายนะแต่มันมันยิ่งกว่าเซียนอ่ามันเหมือนยิ่งกว่าเซียนผมทายนะผมทายนะครับผมทายนะไอ้คนนี้วิเคราะห์นะมีอาชีพหาปลาหานกไออาจจะปักเบ็ด อะไรเนี่ยหาปลาไปตามลําคลองเพราะดูจากที่เกิดเหตุแต่ละครั้งเนี่ยมันจะอยู่ติดคลองแต่เราเอาตัวมาหมดสแกนมาหมดสกรีนหมดเอาคนต้องสงสัยมาหมดออกมาไม่ออกครับโอ้เดี๋ยวมันเสียนมากเลยด้วยไม่ใช่เสียนฮะอ่าอย่างงี้ฮะคนร้ายคนนี้โรคจิตครับจนนี่รู้ไหมว่าคนเป็นโรคจิตเนี่ยถ้านักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะรู้